สวัสดีค่ะชาวไต Diary วันนี้นกก็จะพาออกมาเดินที่แหล่ง shopping center ในประเทศเนเธอร์แลนด์กันนะคะ เพราะว่าสุขภาพดีไม่มีขายค่ะ อยากได้ต้องทำเอง เวลาที่นกเนี่ยรู้สึกร่างกายไม่ค่อยสดชื่น สมองแลหม่นๆนะคะ นกก็จะออกมานอกบ้านค่ะ แล้วถ้าวันไหนเนี่ยยิ่งมีแดดด้วยแล้วก็จะต้องออกมาเดินเล่นค่ะ อาจจะเป็นแถวบ้าน หรือว่าอาจจะออกมาเดินตามแหล่งช้อปปิ้งต่างๆนะคะ การเดินก็คือการออกกำลังกายชนิดหนึ่งนะคะ ในบางครั้งนกก็มีการนั่งรับประทานอาหารตามร้านอาหารนะคะ แต่ว่าอาหารที่ดีที่สุดสำหรับชาวไตหรือว่าสำหรับตัวนกเองเนี่ย นกคิดว่าน่าจะเป็นอาหารที่เราปรุงเองที่บ้านค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยสามารถเลือกสรรวัตถุดิบเองได้ แล้วก็สามารถที่จะกำหนดรสชาติให้เหมาะกับสภาพร่างกายของเราในณช่วงเวลานั้นๆได้ค่ะสำหรับอาหารฟาสต์ฟู้ดนะคะ ตอนนี้ก็นกก็กลับมารับประทานได้ตามปกตินะคะ แต่ว่าถ้าหากว่าเลือกได้เนี่ย นกก็ไม่ค่อยจะทานสักเท่าไหร่นะคะ ยกเว้นในกรณีที่จำเป็น หรือว่าถ้าคิดจะทานเล่นๆหรืออะไรแบบนี้ค่ะ ก็จะทานเล็กๆน้อยๆค่ะ แค่พอให้สนุกๆ เพิ่มสีสันให้กับชีวิตนะคะ แต่ว่าจะไม่ได้รับประทานเยอะค่ะ เดินดูของเล่นเด็กบ้างอะไรบ้าง ก็ทำให้เรารู้สึกกระชุ่มกระชวยดีค่ะ นกก็ใช้ชีวิตแบบนี้ค่ะ เพราะว่าชีวิตเราถ้าเราพยายามออกกำลังกาย แล้วก็ทานอาหารที่มีประโยชน์ มันก็จะช่วยเป็นการส่งเสริม แล้วก็ทำให้โรคไตที่เราเป็นอยู่เนี่ย มันมีการฟื้นฟูสุขภาพที่ดีขึ้นค่ะ วันนี้นกขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันในครั้งหน้าเกี่ยวกับสาระอื่นๆ แล้วก็จะพาเที่ยวด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ